10 เรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Android 12 ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง User57 กันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ10 เรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเนี่ยเกี่ยวกับ Android 12 กันนะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันก่อนเลยนะครับผมแอปธนาคาร หลายคนนี่อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้แอปธนาคารแต่ก็อดไม่ได้นะผมที่อยากจะลอง Android เวอร์ชันใหม่อย่าง Android 12 ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าความปลอดภัยของ Android 12 เนี่ยตอนนี้มันยังเป็น beta อยู่นะครับผมซึ่งเป็น ROM ทาง beta อาจจะมีช่องโหว่อาจจะมีอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้ใช้แอปธนาคารนะแต่ใครที่ต้องการจะใช้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่าแอปธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานได้บน Android เวอร์ชัน12 นะครับผมจะมีแค่บางแอปเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ผมจะยกตัวอย่างเป็นกรุงไทยนะครับผมกรุงไทยเนี่ยสามารถใช้งานได้บน Android 12 แล้วนะฮะส่วนแอปที่ไม่สามารถเปิดได้เลยก็มีนะครับผมนั่นคือตัวของ True Wallet นะอันนี้คือไม่สามารถเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้เลยนะครับผมพอกดเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะหยุดทำงานทันทีเลยนะฮะอันดับที่ 9 game mode ที่หายไป หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะว่าตัวของ Android Pure เนี่ยหรือ Android ที่แบบเป็น Android ที่ไม่มีการปรับแต่งเนี่ยมันมี game mode มาด้วยนะครับผมใน beta ที่ 3 ของ Android 12 แต่ใน Android 12 Beta ที่ 4 เนี่ย game mode มันได้ถูกนำออกไปนะผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจุดประสงค์ที่ทาง Google เนี่ยได้เอาออกไปเนี่ยเพราะอะไรนะฮะแต่ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะมีบั๊กแล้วเขาน่าจะแบบเอาไปพัฒนาก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมาให้ใช้ใน beta 5 หรือ beta 6 หรือในอนาคตนะครับอันดับที่ 8 Android 12 เล่นเกมได้ ซึ่งแน่นอนนะครับผม Android 12 เนี่ยก็เป็น Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดซึ่งมันก็จะมีความใหม่อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งทำให้เกมเมอร์บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเอามาเล่นเกมได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมขอบอกตรงนี้เลยนะว่าสามารถเล่นเกมได้นะฮะซึ่งเกมที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยก็มี PUBG กับ ROV นะครับผม2เกมนะเพราะผมไม่มีเวลาโหลดเยอะนะครับผม ปรากฏว่า2เกมนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะ PUBG เนี่ยก็สามารถเล่นได้แบบ ผมคิดว่าน่าจะลื่นกว่าเดิมด้วยนะลื่นกว่าใช้ ROM MIUI ของทาง Redmi Note 8 ด้วยนะครับผมส่วน ROV เนี่ยผมมองว่าเปิด 60 เฟรมเนี่ยใน teamfight ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมี frame rate ตกกันบ้างนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นที่ตัวเครื่องความร้อนหรือเปล่าหรือจะเป็นที่ตัวของ ROM Android 12 นะครับผมแต่เอาเป็นว่ามันก็สามารถเอามาเล่นเกมได้อยู่ดีนะฮะอันดับที่ 7 ความเสถียร ถ้าพูดถึงความเสถียรแล้วเนี่ย Android 12 เนี่ยก็ถือว่าเป็น Android ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Google เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบมันอาจจะมีอาการค้างอาการหน่วงให้เห็นกันบ้างนะอย่างที่ผมได้เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าเมื่อเราตั้ง wallpaper เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกแล้วก็หน่วงมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวของความเสถียรของตัวระบบเหมือนกันนะฮะ ซึ่งนั่นน่ะอาจจะเกี่ยวกับตัวมือถือที่ผมเอามาทดสอบ Android 12 ด้วยก็ได้นะเนื่องจากสเปคมันไม่ค่อยแรงมากนะทำให้มันมีอาการหน่วงและกระตุกก็ได้นะครับผมอันดับที่ 6 แอปที่รองรับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะเอามาใช้ในชีวิตจริงอ่ะแบบเอามาใช้งานจริงๆอ่ะแอปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยนะที่หลายคนเนี่ยต้องการจะใช้งานนะครับผมซึ่งผมเชื่อได้เลยนะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะหลายคนเนี่ยต้องไปโหลดแอปจาก Google Play Store ซึ่งผมก็ลองได้ทำการสุ่มดาวน์โหลดแอปมาจากใน Google Play Store แล้วนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้บน Android 12 นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่เรื่องจะใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อันดับที่ 5 การใช้งานทั่วไป ต้องบอกแบบนี้นะครับผม Android 12 เนี่ยถึงมันจะเป็น Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็จริงนะแต่ผมมองว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะเรื่องแบตเตอรี่เอ่ยเรื่องสเปคต่างๆเอ่ยเรื่องการใช้งานเอ่ยเรื่อง UI อะไรแบบนี้เนี่ยผมมองว่าผ่านหมดเลยนะครับผมไม่ได้มีปัญหาแบบจุกจิกกวนใจเลยนะใครที่จะมาใช้งานจริงๆอะแบบใช้งาน Facebook เอามาเล่นเกมเอามาถ่ายรูปเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะคือมันสามารถใช้งานได้แทนตัว ROM มือถือจริงๆเลยนะแต่จะมีปัญหาอยู่บ้างในบางอย่างนะครับผมอันนี้ก็ต้องทำใจกันไว้ระดับหนึ่งนะฮะ อันดับที่ 4 ใช้กับมือถือรุ่นอื่นได้ไหม ถ้าพูดถึงตัวของ ROM Pure Android แล้วเนี่ย หลายคนเนี่ยอาจจะนึกถึง Google Pixel นะครับผมซึ่ง Google Pixel เนี่ยจะได้รับอัปเดตก่อนใครเลยนะฮะซึ่ง ROM Android 12 ตัวนี้เนี่ยก็มาจาก Google Pixel เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามนะประมาณว่าสามารถใช้กับมือถือรุ่นอื่นได้ไหมสามารถใช้กับพวก Xiaomi Vivo Oppo Samsung ได้ไหมผมต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าขึ้นอยู่กับคนที่เอามาพัฒนาแล้วก็เอามาจับมือนะครับผมจะสมมุติว่าผมเป็นนักพัฒนาคนหนึ่งแล้วผมต้องการจะเอา ROM Android 12 เนี่ยมาใช้งานบน Redmi Note 8 แล้วผมก็ทำการ port สำเร็จแล้วก็มาลงบน Redmi Note 8 สำเร็จแล้วทีนี้เนี่ยผมต้องการจะแบ่งปันให้กับคนอื่นผมก็ทำการอัปโหลดไปในอินเทอร์เน็ตแล้วทีนี้เนี่ยคนที่ใช้ Redmi Note 8 เหมือนผมเนี่ยก็สามารถโหลดตัว ROM ตัวนี้ไปติดตั้งได้อันนี้ผมก็ต้องบอกนะว่าขึ้นอยู่กับตัว ROM ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตด้วยนะว่ามันมีให้เราดาวน์โหลดมาใช้งานตรงรุ่นกับมือถือของเราหรือเปล่านะครับผม อันดับที่ 3 Easter Egg แน่นอนครับผม Android แต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมี Easter Egg เป็นของตัวเองนะอย่างเช่น Android 12 เนี่ยก็มี Easter Egg เป็นในส่วนของนาฬิกานะครับผมซึ่งนาฬิกาของ Android 12 เนี่ยเมื่อเราปรับเข็มไปที่ 12 นาฬิกาเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น Easter Egg ของ Android นะครับผมซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้เป็น 12 นาฬิกาแล้วและนั่นคือ Easter Egg ของ Android 12 อันดับที่ 2 User Interface ต้องบอกเลยนะว่า Android 12 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง User Interface จาก Android 11 ไปเยอะมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Status Bar แล้วก็ในการตั้งค่าแล้วก็ Motion ต่างๆในการเคลื่อนไหวของตัว ROM เนี่ยถูกเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมรวมถึงการปิดเครื่องเปิดเครื่องด้วยนะปุ่มเร่งเสียงเบาเสียงเองเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนไปด้วยนะเป็นแบบ User Interface แบบใหม่นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้มีความสำคัญมากนะเพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยค่ายมือถือต่างๆเนี่ยที่หยิบเอา ROM Android 12 ไปทำเนี่ยก็มีการครอบทับ UI เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นของทาง Xiaomi เนี่ยก็ใช้เป็น MIUI แล้วก็ทาง Oppo เนี่ยใช้เป็น ColorOS นะครับผม Samsung เนี่ยก็ใช้เป็น One UI นะฮะก็มี UI ครอบกันมาอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าจะได้เห็นตัว ROM Pure Android 12 แบบเต็มๆนะฮะต้องใช้ ROM Pure เท่านั้นนะครับผมถึงจะเห็น อันดับที่ 1 Messenger อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยขัดใจมากๆเลยนะกับ Messenger สี่เหลี่ยมนะผมเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ย Messenger เนี่ยมันเป็นวงกลมนะฮะพอเราอัปเดตมาเป็นตัวของ Android 11 แล้วเนี่ย Messenger เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความไม่ชอบนะผมรวมถึงตัวผมด้วยผมก็ไม่ชอบนะฮะ แต่พอมาเป็นใน Android 12 เนี่ย Messenger เนี่ยได้กลับมาเป็นวงกลมเหมือนเดิมแล้วนะครับผมมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับ Android เวอร์ชันเก่าๆนะฮะ อันดับที่ 0 ความไม่เหลี่ยม แน่นอนนะครับผม Android เนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างอะไรแบบนี้เนี่ยที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมนะผมแต่ในตัวของ Android 12 เนี่ยได้เปลี่ยนความเหลี่ยมเนี่ยเป็นทรงมนหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างของทาง YouTube เองหรือเป็นหน้าต่างของ Messenger เองเนี่ยก็จะเป็นมนๆหมดแล้วนะรวมไปถึง Status Bar ด้วยนะผมก็จะเป็นแบบรูปทรงมนๆนะฮะก็ไม่ได้แบบเป็นสี่เหลี่ยมจานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เรื่องที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Android 12 ครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเรานะครับโอเคยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ต้องฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับไปละบ๊ายบายไว้เจอกันครับทุกคน